สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วกับ PUBG Mobile วันนี้เรามาเล่นกันสนุกสนานนะครับกระโดดร่มลงมาจ้า
เหรอ
<laughs> ล่มไม่ตรงกลางนะครับ ลงถึงพื้นเรียบร้อย ถึงพื้นแล้วเราก็วิ่งครับสับตีนแตกไอทิศสับตีนแตก เล่นไม่เก่งเดี๋ยวเรามั่วเก่งนะครับ เดี๋ยวหาปืนก่อน ยอมรับเลยว่า PUBG นี่เล่นไม่เก่งเอามากๆ เอ้ย โอ้โห นี่คือลูกสาวนะครับ นี่น้องตรงเตง <laughs> น้องตรงเตง ลูกสาวเล่นด้วยครับ ลูกสาวจะเป็นสายยืนเหม่อ รอเธออยู่ที่ท่าน้ำรอพ่ออยู่ตรงนั้นนะลูกนะ เดี๋ยวพ่อจะมาหาปืนก่อน เกมนี้อาจจะเป็นแบบว่าอุปสรรคเล็กน้อยเพราะช่วยลูกไม่ค่อยจะได้นะครับอึ๊บ โอ้โห ลงมาน่าเจอลูกอีกแล้ว เอาละลูกได้ปืนกับหมวกแล้วตามพ่อมาลูก ตามพ่อมาอย่าเป็นภาระของพ่อหลาย อย่าให้พ่อได้แบกเจ้า แค่นี้พ่อก็จะเอาตัวไม่รอดอยู่แล้วลำพังตัวเองก็จะเอาตัวไม่รอดนะครับ ตอนนี้เราก็ฟาร์มไปก่อน เฮ้ย มีศัตรู จัดไป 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 นี่ เรามันปืนอบตครับ ลูกซอง หรือตำรวจบ้าน จัดไป เรียบร้อย ควันขโมงโฉงเฉง ตรวจสอบกล้องก่อน โอเค เก็บ ลูกสาว <laughs> ลูกสาวตามมาอีกแล้ว ไม่เคยจะช่วยอะไรพ่อเลยเนี่ย โอเค เดี๋ยว เก็บไปได้หนึ่งศพ เราไม่เน้นยิง เราเน้นฟาร์ม เอาเจอลูกสาวอีกแล้ว <laughs> ลูกไม่ทำอะไรบ้างเลยเหรอลูก ไม่คิดจะทำอะไรเลยเหรอ มาตามพ่อมา ดูเพื่อนเราดิ เพื่อนเราทำอะไรอยู่ โอ้โห เพื่อนเราเก็บได้ <laughs> เอาลูกคานมาลูก คานมาหาพ่อ เดี๋ยวพ่อจะช่วย โอ้โห กล้องก็ไม่มี โอ้โห แย่แล้วลูก ลูกคานมาหลบหลังกำแพงแล้ว เดี๋ยวพ่อจะชุบให้ มานี่ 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 อุ๊ย จุ๊บ โอ้ นี่เพื่อนเรามา support แล้ว โอ้โห ยืนยิงอย่างเท่เลยเพื่อนเรา เอาโดน <laughs> เอามา คานมาเดี๋ยวจะชุบให้ โอ้ทำตัวเป็น <laughs> ทหารแพทย์นะครับ ทหารแพทย์ แพทย์สนาม มานี่ มา เดี๋ยวจะชุบให้ ชุบชีวิตเจ้า เดี๋ยวเราต้องปิดด้วย smoke นะครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมันเล็งมันก่อนดีกว่า เดี๋ยวลูกอย่ามาขวางดิลูก โอ้ย หลบเข้ามาไอ้หนู กล้องพ่อก็ไม่มี เดี๋ยว เปลี่ยนปืนก่อน อันนี้น่าจะมีกล้องนะ นี่ขนาดสายฟาร์มนะ ของยังไม่ดี ของยังไม่ดีเลย เอานั่น โอ้โห แกว่ง เอาปืนแกว่ง ยิงไม่ค่อยโดน เอา โอ้โห เลือดสาดแล้ว เลือดสาดเกือบตายแล้วพ่อเกือบตายแล้วลูก อีหนู อีหนูนอนเล่นไม่คิดจะยิงช่วยพ่อ โอ้โห ระเบิดลงตูมตาม เดี๋ยว smoke ปิดก่อน อึ๊บ นี่ smoke ปิดไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวนะ ทายาหม่องก่อน ทายาหม่องก่อนลูก ลูกอย่าเพิ่งไปลูก ลูกอยู่นิ่งๆลูก ถ้าไม่ช่วยยิงก็อยู่นิ่งๆ อย่าเอาโดนอีกแล้วลูกกูมา โอ้ย มานี่พ่อชุบให้ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันวิ่งมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวสับปืนเปลี่ยนโอ้ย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  โอ้ตาย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่าเอาอีหนูมาป่วนต่อ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบาย